ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ບ່າວແອໄຊບຸລີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນກັນແລ້ວກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະມາເຈີບ່າວແອຢູ່ທີ່ໝູ່ບ້ານນ້ອງອ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄືຫຼັງຈາກເຮົາຫຍຸດງານໄປສອງມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຝົນແດ່ເນາະ ຝົນຕົກ ເລີຍຢຸດ ຕົກກ້າຕົກປູກນຳແມ່ແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍເລີຍຖືໂອກາດມາຫາທາງທີມງານແດ່ພີ່ນ້ອງ. ທີມງານກໍພໍດີວ່າມາແຖວນີ້ເນາະ ກໍເລີຍວ່າໂທບ່າວແອອອກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍວ່າພາກັນມາຖ່າຍງານນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ແຖວເຂດເມືອງໄຊບູລີ ບ້ານບ່າວແອເອງພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິພາມາເບິ່ງເຮືອນນ້ອງອ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເຫັນເຮືອນນ້ອງອ້ອມກໍດົນໆແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນທັນໄດ້ຕັ້ງເສົາເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຂົ້າມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫັ້ນນະເນາະ ວ່າເຮືອນຊານເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວແອໄຊບູລີກໍມາກັບທີມງານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປສະບາຍດີ ແລະ ທັກທາຍນ້ອງໆເພິ່ນວ່າເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວແອໄຊບູລີມາຮອດເຮືອນຮອດຊານເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ນ້ອງໆເພິ່ນກະຫຼິ້ນເຊືອກຫຼິ້ນຫຍັງກັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ມາວັນນີ້ກະໃກ້ຊິໄດ້ຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະພໍ່ຊ່າງເພິ່ນກຳລັງເຮັດຢູ່ມັ້ງນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ດີໃຈນຳນ້ອງເດ້. ສະບາຍດີນ້ອງໆ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເຈີກັນຕັ້ງດົນ. ບ່າວຫຍັງນີ້ນະ? ບ່າວກວາງ.
ສະບາຍດີແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ບ່າວຫຍັງກໍ ບ່າວກວາງວະ?
ກວາງ.
ກວາງນະ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີ ນ້ອງຫຍັງກໍນີ້ນະ?
ອ້ຳ.
ໃຫຍ່ເປັນສາວແລ້ວເດ້ ມາບັດ ຮະ?
ບໍ່ມາດູ
ບໍ່ມາດູໆ ວະ. ອ້າຍຄາວຽກນ້ອງຫຼ້າ. ເປັນໄດ້ຝົນຕົກແຮງບໍ່ຄືນນີ້?
ບໍ່ໄດ້ແຮງ.
ທຳມະດາເນາະ.
ມີແຕ່ມື້ວານນີ້ຕົກແຮງ ຕອນເວັນ.
ອັນນີ້ຊ່າງເພິ່ນຫາກະມາເຮັດແມ່ນບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ໂດຍ ເພິ່ນຫາກະມາກໍ່ມື້ເຊົ້ານີ້.
ຝົນຕົກບໍ່? ຕົກກ້າຍັງເຮົານີ້ນະ? <laughs> ຕົກກ້າຍັງ?
ຍັງ.
ຍັງວະ ບໍ່ມີຄົນໄຖເນາະ.
ໂດຍ ແຕ່ກໍບໍ່ມີຝົນ.
ບໍ່ມີຝົນ
ຝົນກະບາດຕົກບາດບໍ່ຕົກ.
ເຮັດນາພໍດີເຂົ້າແຫ້ງ.
ເຂົ້າແຫ້ງບໍ່? ໂອ້ຍ ອ້າຍກາຍມານີ້ ເຂົ້າດຳນານຳກໍມີແຫຼະ. ມີຜູ້ໃຫຍ່ທາງໃດແດ່ນ້ອງຫຼ້າເຂົ້າມາຊ່ອຍເຮົາ ທາງເຮືອນເຈົ້າ ເຮືອນເຈົ້ານະ?
ທາງ
ຫຼາຍຄົນເນາະ ຫຼາຍຊ່ອງທາງເນາະນ້ອງຫຼ້າ.
เป็นเฮือนครัวบ่น้องหลานเพิ่นเฮ็ดนะ
โดยเฮือนครัว
ดีใจนำเด้อสิได้อยู่แหละ อย่าลืมโทรบอกอ้ายเด้อขึ้นเฮือนใหม่เด้อ
โดย
<laughs> โอเคน้องหลาโอเค เบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย
เห็นเหรออันนี้
นี่ แต่เฮือนน้องก็ยังดีอยู่ได้ว่าเพิ่นก่อขึ้นมาแบบสูงพี่น้องแบบ เวลาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่มันก็ เวลาฝนตกลงมามันก็นั่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็ สิบ่เปื้อนง่ายเนาะ พากันกินข้าวเที่ยงยังนี่นะ
ยังทันได้กิน
เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้นะ ต้มไก่ <laughs> สบายดีป่ะตะวัน สบายดี มาสดนะม้อยเนี่ย ฮะ
ก็มาฮอดเมื่อกี้นี่แหละ
หามาฮอดเนาะมาเยี่ยมมายามเมืองน้องเพิ่นคือกัน
ทางไหนเจ้าน่ะ
มาแตะบ้านคือกันหากนมาหั่นนะเพราะมันอยู่ใกล้บ้าน ก็เลยมาเยี่ยมน้องๆเพิ่นนี่แหละบ่ได้มาโดนดนนะโอ้ยก็ได้ เอาโอเคตามสบายไอ้
โดยคือกัน
โอเคโอเค โดย หินทรายบล็อกอหย่างก็พร้อมพี่น้องยังพร้อมอยู่เนาะ ยังหลายอยู่พี่น้องเว้ยแต่ผมว่า ทางน้องเพิ่นยังขาดอหย่างบ่หรือจังไดแล้วจังสอบถามน้องเพิ่นพี่น้องเพอให้บอกตะวันเพิ่น ถ่ายคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย พาเบิ่งรอบๆกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยทุกซอกทุกมุม ตามเฮือนชานน้องเพิ่น พอพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้งามเด้บ่อยากได้เด้แบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ยมีบุญวาสนาได้ทรงโมเดิร์นคือเขาอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ นายสร้างเพิ่นก็สองคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปสบายดีแม่เพิ่นก่อน เพราะว่า บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นกระดนนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งห้องน้ำห้องในน้องก็แล้วงามแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะปล่อยเว้นน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย น่าจะฝนตกวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้นน้ำก่อน โอ้ยมาวันนี้ก็ได้ห้องน้ำห้องในใหม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังแม่นะ ปิ้งปลาสบายดีไหม
สบายดี
สบายดี กินข้าวเที่ยงบ่ไอ้นะ
โดย เห็นหน้าลูกเติงแล้วเนาะหากันมาบ่
หากนมาพอดีข้าวเวียกในแม่บ่ได้ค่อยมา
บ่ เดี๋ยวได้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
โดยดีมีแห้งเช่นกันเจ้าได้ฮะ อยู่ดีมีแห้งเช่นกันเนาะ
แม่บ่ปานใดเลย
บ่ปานใดเป็นไข้บ่
โดย ไปซักยาไปหาหมอวานนี่
ไข้แน่แล้วเนาะมันนะ ฝนตกไอ้แห้งยังว่าได้ตกกาตกบุ่งแล้ว
ยังบ่ทันได้ตกท่าหมู่พาลงตกแล้วยังเห็นท่าหมู่ยันมันแรงเดือน8ตกไปยังมัน
โอ้ทางอันทางลูกมานะเขาดำแล้วนะ
บ่
แถวหน้าแดงนี่เขาดำหมดแล้ว
อ้าว
<laughs> เขาเริ่มดำแล้วอย่างแบบกล้าจะเขาตกแต่ตอนไหนมัน
ตอนใด
นั่นแหละอย่างว่ามาเห็นเขาดำอยู่แซวกันเดียวว่ะ
จะเฮ็ดนะ
มีผู้นั่นมีผู้ไถนาให้แล้วบ่เนี่ยนะ
ยัง
ยัง <laughs> เอาไผเนาะมาไถซอยบัดนี้นะ
จัก
โทรทีมงานเด้อมาซอยเด้อ
โดย
โทรทีมงานยูทูบเบอร์มาไถนาซอยเด้อ
สิพากันลงขี้ตมได้อยู่บ่
ได้ยูทูบเบอร์ก็เฮ็ดนาทุกคนคือกัน
บ่ยันว่าบ่ได้ดำนาจักเทื่อ
เขาเฮ็ดนาทุกคนคือกันยูทูบเบอร์ก็ได้ บ่แอก็ยังเฮ็ดคือกัน
เฮ็ดบ่อยู่ในบ้านก็ได้
เฮ็ดลูกก็เฮ็ดคือกันลูกตั้งแต่แล้วอยู่กับแม่สองคน
บ่
บ่มีคนเฮ็ดก็ ช่วยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเพราะว่ามันบ่ค่อยว่างก็เลยบ่ได้มา
แม่ลูกน่ะ
แม่นมี
มีพ่อบ่
บ่แอบ่มีพ่อ
พ่อไปทางใด
เพิ่นแบบเลิกลากันพู้ตั้งแต่บ่แอยังน้อยพุ้น แม่ก็ แม่เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นเพิ่นก็บ่ได้
มีเมียผัวใหม่เลยบ่
แม่นบ่มีก็อยู่นำลูกลูกเต้าใหญ่มาแล้วหั้นนะเนาะ
ลูกมีจักคนสลูก
3 คน
มีครอบครัวหมดแล้วบ่
ไอ้มีผู้หนึงมีน้องสาวลูกนั่นแหละ
น้องบ่เอยังบ่ได้มีครอบครัว
ยัง มีแต่น้องสาวแล้วก็เลี้ยงหลานอยู่เฮือนสองคนเนี่ยนะ แล้วก็ว่างๆก็มาหาน้องๆนั่นแหละมาเล่นนำน้องๆเอาโอเคแม่ไอ้ปิ้งปลาให้น้องๆกินก่อนเด้อ โดยขอบใจหลายๆเช่นกัน ยังขาดเขินหยังอีกบ่แม่หรือว่าจังไดเนี่ย
ก็ยังขาดหลายอย่างอยู่ดอกยังพวกกะโหลพวกปูนพวกนี้แหละพวก ไม้อัดปันลมนี่
แต่ว่ามีผู้ใหญ่ทั้งช่องใดแน่ว่าเพิ่นนั่นเข้ามาช่วยเหลืออหย่างแน่บัดนี้นะ
มีส่องสาวกึมเพิ่นมาซอยอุดหนุนที่อันก่ออิฐนี่นะสร้างจ้างสร้างซอย ก็มีทั้งหลายช่องอยู่ดอกเข้ามาซอย
โดย แต่ว่าหลักๆก็ยังขาดนั่นพวกปูนพวกอันกะโหลเนาะ
กะโหล
กระเบื้องพวกปูพื้นเนาะ
แม่นกะโหลปูพื้นกับแผ่นไม้อัดทวนนั่นก็ยังบ่มี
อ๋อยังบ่มีเลยแมันบ่
โดย
เป็นไม้เสลาพี่น้องเนาะยังอัดทวนเนาะแม่เนาะโอเคโอเคแม่เลยก็สิได้แจ้ง ฝากถึงผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านกันแล้วกันหรือว่า FC น้องไอ้ น้องอ้อมพี่น้องไอ้เนาะเพราะว่าทวนแล้วก็ปูนแล้วก็กระเบื้องพี่น้องไอ้เนาะก็ยังบ่ทันได้พี่น้องไอ้ก็ สิบ่แพงปานใดพี่น้องไอ้เพราะว่า ก็สิประมาณ 7-8 ตับก็น่าจะพอพี่น้องว่าตับหนึงก็มีอยู่5แผ่น6แผ่นพี่น้องไอ้เนาะแบบนี้นะ แล้วก็ส่วน หินก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้องหินทรายก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าจะได้อัดทวนทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ ทั้งหน้านำพี่น้องเอ้ยตัวถึง เพราะว่าเพื่อกันฝนสาดฝนหยังพี่น้องเอ้ยเนาะว่าถ้าบ่มีทวนปิดมันก็เสียนั่นเนาะมันก็ ฝนสาดฝนหยังพี่น้องเอ้ย ส่วนบล็อกก็ ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยยังหลายอยู่ ไปลาน้องๆก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้เข้ามาหาน้องๆก็โดนๆแล้วพี่น้องเอ้ย อาจจะได้กลับกันเด้อมื้อนี้นะ
โดย
โดยมื้อหน้าสิมายามเด้อ
โดย
เดี๋ยวพุ่นแหละบัดโตก้าสิมาไถให้เด้อ
โดย
<laughs> โทรหาทีมงานยูทูบเบอร์เด้อน้องหลาเด้อ อ้ายๆว่ามาซอยค่อยไถนาแน่บ่มีคนไถนาให้เด้อ <laughs> โอเคโอเคเอาสบายดีกันเนาะล่ะ
โดยสบายดี
สบายดีสบายดีน้องอ้ำสบายดีโอเคโอเคสบายดีครับบักละ สบายดี บ้านยังก็ยังนะกวาง <laughs> โอเคโอเคมานะ บายกันแล้ว บ๊ายบาย <laughs> โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปไซบุรีก็ได้เข้ามาหาทางครอบครัวน้องอ้อมเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าก็มี FC เรียกร้องให้บ่าวแอร์ไซบุรีแน่เนาะก็เข้ามาหาครอบครัวน้องอ้อมแน่เพราะว่าบ่าวแอร์ก็บ่ได้เข้ามาดนพี่น้องเนาะเพิ่นก็ คิดแบบ FC ของบ่าวแอร์แหละคิดฮอดน้องเนาะแล้วก็ให้บ่าวแอร์เข้ามาหาเล่นนำน้องแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ส่วนที่บ่าวแอร์ได้สอบถามเรื่องแม่เพิ่นก็ยังขาดพวกปูนพวกหยังแบบเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยแล้วก็พวกไม้เฌอร่าเนาะที่ว่าปิดทวนปิดหยังสองเอ้ยสามข้างก็ยังบ่ทันได้เนาะพี่น้องแล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่า FC ของน้องทุกผู้ทุกคนเนาะที่ฮักแพงแล้วก็ทางบ่าวแอร์และทางครอบครัวน้องเพิ่นเช่นกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวแอร์ไซบุรีก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี FC บ่าวแอร์ไซบุรีที่ฮักแพงหมดทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันพี่น้องเนาะ